ข้าพเจ้ารำลึกถึงคุณพระพุทธเจ้า คุณพระธรรม คุณพระสงฆ์ คุณบิดามารดา คุณครูบาอาจารย์ จงมาดลบันดาล ให้ใจของข้าพเจ้าจงรวมลงเป็นสมาธิ Buddho dhammo saṅgho, Buddho dhammo saṅgho, Buddho dhammo saṅgho, Buddho, Buddho, Buddho. Sabbe sattā sadā hontu, averā sukhajīvino. ขอให้สัตว์ทั้งหลายจงเป็นผู้ไม่มีเวรต่อกันและกัน จงเป็นผู้ดำรงชีพอยู่เป็นสุขทุกเมื่อ Kataṃ puññaphalaṃ mayhaṃ, sabbe bhāgī bhavantu te. ขอให้สัตว์ทั้งสิ้นนั้นจงเป็นผู้มีส่วนได้เสวยผลบุญ อันที่ข้าพเจ้าได้บำเพ็ญแล้วนั้นเทอญ